สวัสดีค่ะ แนน Balance Property ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คอนโดฮิลไซด์1หลังมช.นี่เองค่ะทำเลนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆ เป็นย่านการค้าและย่านธุรกิจรวมถึงย่านนักศึกษาด้วยค่ะทุกคน ต้องบอกว่านาทีนี้นะคอนโดแห่งนี้ค่ะ คุ้มมากเป็นอันดับต้นๆของเชียงใหม่เลย เป็นยังไง แนนพามาชมภายในกันค่ะ สำหรับคอนโดห้องนี้นะคะ ขนาดกว้างอยู่ที่ 33 ตารางเมตรค่ะ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่กว้างขวางและมีความเป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยนะคะ เขามีประตูกั้นโซนให้ด้วยนะคะสำหรับโซนครัวนะคะ ตรงนี้ค่ะเขามีเคาน์เตอร์แบบนี้มาให้แล้วนะ พร้อมกับซิงค์1หลุม แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเตาค่ะ มีเครื่องดูดควันมาให้แล้วนะคะทุกคน ตรงด้านบนเนี่ยมีไมโครเวฟพร้อมกับ built-in ชั้นนะคะ ทุกคนชั้นคือแบบใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ขยับมาดูด้านล่าง เฮ้ยเขามีเครื่องซักผ้าฝาหน้าให้แล้วนะคะ รวมถึงชั้นที่สามารถที่จะใส่ของนะคะ พวกอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆภายในห้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ตะกร้าผ้าได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกตารางเมตรจริงๆนะคะ ถัดมาอุ๊ยเกือบจะเดินผ่านไปได้ยังไง มีตู้เย็น2ชั้นแบบนี้ให้แล้วนะคะ สีคุมโทนกับห้องมากๆเลยอะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบโซนดินเนอร์นะคะ ในช่วงแบบตอนเย็นแบบเฮ้ยเธอมาดู Netflix ที่ห้องเราไหมนะคะ ก็จิบไวน์กันไปเนาะ ขยับมาโซนนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ นี่ก็คือแบบว่านั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ ทีวีก็มีมาให้แล้วในห้องพร้อมกับชุดบิวตู้ลอยแบบนี้นะคะ สะดวกมากๆ แล้วคือแบบนั่นชอบดีไซน์ของเขานะ shape เขาจะเป็นแบบมี curve นะคะทำให้ห้องดูมีมิติมากขึ้น ดูในส่วนของห้องน้ำกันค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำนะคะจะเห็นว่าตัวประตูเนี่ยเขาก็ยังคุมโทนในโทนของ earth tone นะคะทุกคนจะใช้แบบสีน้ำตาลมินิมอลตัดกับตัวมือจับสีดำแบบนี้ที่เขาเลือกใช้สีดำเนี่ยเพราะว่าเวลาเราจะจับมือจับเนี่ยมันจับสะดวกแล้วก็เห็นได้ชัดนะคะเขาเล่นสีที่ตัดกันอย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ ดูดีมากๆถัดเข้ามาตรงนี้นะคะจะเห็นว่าเขามี กระจกพร้อมกับไฟซ่อนด้านหลังให้แล้วนะคะ เวลาไดร์ผมอะไรเนี่ยจะสะดวกสบายมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีไฟด้านหลังกระจกเนี่ยมันจะให้เห็นเราอะเห็นเงาตัวเองในกระจกได้ชัดมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงอ่างล้างมือตรงนี้ทุกคนเขามีช่องด้านล่างด้วยนะสำหรับแบบวางผ้าขนหนูนะคะ เวลาเราล้างมือเสร็จหรือว่าอาบน้ำเสร็จก็หยิบผ้าขนหนูตรงนี้ได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ โซนอาบน้ำตรงนี้นะคะเขามีที่วางสบู่มาให้แล้วนะคะ พร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นชุด rain shower ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปเลยนะคะทุกคน และนอกจากนี้ตัวสุขภัณฑ์นะคะ สุขภัณฑ์นะคะจะอยู่บริเวณนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะอุ้ยเป็นของโมย่าซะด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอีกแบรนด์หนึ่งเนาะและตรงนี้ก็มีราวแขวนผ้าขนหนูให้อีกหนึ่งจุดค่ะ ห้องน้ำพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ไม่ได้เล็กเลยค่ะ ขยับเข้ามานะคะอุ้ยเกือบจะโดนชน ตรงนี้เขามีประตูด้วยนะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีประตูกั้นโซนนะคะ ซึ่งแนนมองว่ามันดีมากๆเลยนะสำหรับผู้อยู่อาศัยห้องนี้ค่ะ เพราะว่าตัวประตูเนี้ยนอกจากเขาจะกั้นกลิ่นกั้นเสียงแล้วนะคะ เวลาเรานอนตอนกลางคืนอะประหยัดแอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าภายในห้องนี้นะคะเขาจะมีแอร์นะคะ ติดให้แล้วตรงนี้นะคะ ทุกคนเวลาเรานอนตอนกลางคืนอะแอร์มันไม่ต้องแบบเปิดให้ฟุ้งทั่วห้องไงเราก็ปิดประตูกั้นโซนตรงนี้คือแอร์ฉ่ำๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดเตียง มีโต๊ะตรงนี้ให้นั่งทำงานได้นะคะ take view ตรงนี้ได้ แล้วก็โซนแต่งหน้า คือตรงนี้นั้นชอบมากเลยนะ เพราะว่าช่องแสงของห้องนี้ค่ะ เขามีขนาดใหญ่นะคะ มาดูกันในส่วนของโซนตู้เสื้อผ้านะคะทุกคน คือนั้นชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาดีไซน์ออกมาเหมือนผนังมากๆเลยค่ะ คือถ้าเราเดินเข้ามาแล้วแบบไม่สังเกตดีๆอ่ะ คือมันเหมือนผนังเลยจริงๆ เพราะว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ย เขาจะใช้แบบกดกระเด้งแบบนี้ นี่ทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เนื่องจากว่าตัวพื้นที่ห้องเนี่ยอยู่ที่ 33 ตารางเมตรใช่ไหม พื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัด ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทำในส่วนของตัวมือจับที่ยื่นออกมานะคะ เพราะว่ามันจะกินพื้นที่และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถือกระเป๋าหรือสะพายเป้เนี่ยอาจจะเกี่ยวได้เกิดอุบัติเหตุได้เนาะ ทีนี้ตัวตู้เนี่ยเขาจะมีแบ่งออกเป็นบานคู่แล้วก็บานเดี่ยวแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนั้นเปิดให้ดูให้ทุกคนมันกว้างมากๆนะคะ คือใส่กระเป๋าเดินทางได้ด้วยนะคะสำหรับช่องด้านบน เรียกได้ว่าตอบโจทย์การอยู่อาศัยมากๆนะคะ คุ้มค่าทุกตารางเมตรจริงๆ ถัดมาค่ะ ตัวลิ้นชักมันก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเขาก็ไม่มีมือจับนะ เพราะว่าอะไรนะ ตรงนี้จะเห็นว่าเขามีเป้ด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่จะมี ช่าง built-in เนี่ยเขาจะมีการทำ curve ตรงนี้นะคะ ตัดไม้ให้มันแบบมีแหว่งเข้าไปแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป้นะ เวลาเราช้อนมือจับแบบเนี้ยมันจะสะดวกเวลาเราดึง แล้วก็เวลาเราปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ soft close ให้ด้วยนะคะ นี่ต้องเรียกได้ว่าแบบตอบโจทย์การอยู่อาศัยคอนโดสุดๆไปเลยนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะของหัวเตียงได้นะ ชาร์จแบตอะไรได้ หรือใครที่แบบ work from home นะคะ นั่งทำงานได้เลยนะ ช่องแสงตรงนี้นะคะ หาเก้าอี้นะมานั่งวางตรงเนี้ยคือมันดีมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะ โซนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยแนนชอบมากๆ เพราะว่าเราชอบแต่งหน้านะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีกระจกที่ซ่อนไฟไว้ด้านหลัง เวลาเรา แต่งหน้าหรือว่าส่องกระจกตอนกลางคืนก็ใช้ไฟตรงนี้ได้ หรือระหว่างวันช่องแสงข้างหลังใหญ่มากนะคะ มาพร้อมกับผ้าม่าน2ชั้น คุณเขาจะมีม่านโปร่งแบบนี้มาให้ นี่ เวลาแบบว่าเราอยากให้แบบว่าแสงในห้องมันแบบพอดีพอดีไม่จ้าจนเกินไป ก็ปิดแค่ตัวม่านโปร่งนะคะ ตอนกลางคืนเราก็ปิดผ้าม่านทึบได้นะ ห้องนี้คือมืดหลับสนิทแน่นอนค่ะ นอกจากนี้คุณ มาดูอะไรนี่นะคะนั่นจะพามาดูวิวนี่นะคะ ต้องบอกว่า ข้างหลังนี้นอกจากจะวิวสวยแล้วนะคะ location เขาดีมากๆ เพราะว่าจากคอนโดนี้นะคะ เดินไปที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือตลาดเขาเรียกว่าตลาดหลังมช.เพียง 1 นาทีเท่านั้นนะคะ เนี่ยใกล้ๆตรงนู้นนะ ก็จะเป็นดอยสุเทพ มีประตูศึกษาศาสตร์ ประตูวิศวะนะคะ เดินทางง่ายมากนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นนักศึกษาอยากจะหาซื้อคอนโดอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยแนะนำเลย หรือว่า เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่ากำลังมองหาคอนโดที่แบบเอ้ยพี่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยแนนว่าทำเลนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากเขาจะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะ ใกล้ที่ออกกำลังกายนะคะ ยังใกล้โรงพยาบาลด้วย โรงพยาบาลมหาราชนะคะ ถ้าเราพิมพ์ชื่อนี้เข้าไปใน Google เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาเป็นโรงพยาบาลที่ดังมากๆ แล้วก็หมอเก่งๆ เยอะมากนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลที่ติดอันดับต้นๆของประเทศได้เลยนะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ ก็จากตรงนี้นะ ไปโรงพยาบาลแค่ 2 นาทีอะคุณ คือวิ่งไปยังได้เลยนะคะ คือแบบสะดวกสบายมากๆ นอกจากนี้ห้างร้านต่างๆนะคะ เดินทางเพียง 5 นาทีเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเมย่า นิมมาน 7 ยอดนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโซนที่แบบสะดวกสุดๆนะ เข้าเมืองก็ยังแค่ 5 นาทีเลยคุณ เพราะว่าอันนี้ที่จริงก็เป็นเขตเมืองแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากไปโซนคูเมืองก็ขึ้นรถแดงไปเลยหรือขับรถไปแค่ 5 นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่สะดวกมากๆ และนั่นอยากจะบอกว่าคอนโดที่ขึ้นใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนราคา rate เนี้ยหายากมากแล้วนะคะ เท่าที่แนนสำรวจนะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 3 ล้านต้นๆขึ้นหมดเลยทุกคน ดังนั้นเนี่ย ทำเลนี้นะคะ แล้วก็ราคานี้ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเป็นราคานาทีทองเลยนะคะสำหรับคอนโดฮิลไซด์1นะคะ เชียงใหม่ห้องนี้นะคะ ต้องบอกว่าชั้น 7เป็นสวรรค์ชั้น 7 จริงๆ เพราะว่าใกล้วิวมากๆ ราคาเพียง 2,90,000 บาทเท่านั้นค่ะ หากใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อยากที่จะเป็นเจ้าของคอนโดห้องนี้นะคะ ติดต่อแนนได้ที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝาก Balance Property นะคะ ให้กับทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ